เว็บไซต์เพจดังได้ตั้งสมญานามให้กับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกไว้แบบนี้ เหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ แอดมินก็ขออ่านเลยเนาะสำหรับฉายานี้นะคะ บอกได้เลยว่าพอเราอ่านแล้วเรารู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับสมญานามนี้ค่ะ เขาบอกไว้ว่า คอนเสิร์ตโตเกียวหมอลำป๊อปร่วมสมัย ฝันใหญ่สู่ระดับโลกกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โอ้โห อันนี้ก็เป็น ข้อมูลข่าวนะคะจากเพจและเว็บไซต์ Spring News ค่ะ ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า สามล้านห้าแสนคน อ่า อันนี้นะคะ ใครได้ฟังแค่ท่อนแรก ได้ฟังแค่ท่อนนี้รู้สึกยังไงกันบ้างกับคำว่าคอนเสิร์ตโตเกียว หมอลำร่วมสมัย ฝันใหญ่สู่ระดับโลกกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โอ้โห มัน สู่ระดับโลกเลยนะ แล้วก็เป็นหมอลำที่มีป๊อปมีร่วมสมัย อ่ะ แล้วเราก็มาทำความรู้จักกันก่อนเนาะว่า จะเริ่มต้นมาจากตรงไหนและ มันเป็นไปตามที่เขาตั้งฉายาให้ไหมว่าหมอลำร่วมสมัย หมอลำป๊อปร่วมสมัย อ่ะ มันมีเพลงป๊อปด้วยเนาะ หมอลำป๊อป เออ เราก็ ไม่ค่อยได้ยินคำนี้นะ เราจะได้ยินคำว่าสตริงเป็นป๊อปเนาะ อ่ะ ขออนุญาตอ่านเลยนะกันนะคะ ขอบคุณข้อมูลจาก สปริง สปริงนิวนะคะ อ่า เขาบอกไว้ว่ามาร่วมรู้จักปรากฏการณ์หมอลำยุคใหม่ ที่ไม่ได้จำกัดแค่ในภาคอีสาน แต่กำลังก้าวข้ามพรมแดนสู่เวทีระดับโลก นำทัพโดยชายหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปี ผู้มีชื่อเป็นเอกลักษณ์ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หรือคุณทิติวุฒิวารุณ หัวหน้าวงและผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก เจ้าของวงคอนเสิร์ตโตเกียว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ได้เติบโตมากับหมอลำโดยตรง แต่เขาเคยใช้ชีวิตที่ประเทศฟินแลนด์ตั้งแต่มีอายุ สิบห้า ปี และเริ่มเป็นที่รู้จักจากการทำคอนเทนต์สนุกๆ เกี่ยวกับการทำอาหารและเล่าเรื่องชีวิตประจำวัน ลงบน เฟซนะคะ แล้วก็ วาย ที ค่ะ ช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ซึ่งชื่อนี้มาจากคอมเมนต์ของผู้ติดตามที่บอกว่าเขาช่างพูดเหมือนผู้ใหญ่บ้านนั่นเอง หลังจากย้ายกลับมาลงหลักปักฐานที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ เขาก็ได้ก่อตั้งค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกและวงคอนเสิร์ตโตเกียวขึ้น ด้วยความเชื่อว่าทุกอย่างต้องเดินไปตามยุคสมัยไม่หยุดนิ่ง เหมือนเข็มนาฬิกาที่เดินไปข้างหน้า เขาจะเขาจึงสร้างสรรค์คอนเสิร์ตโตเกียวให้เป็นวงหมอลำร่วมสมัย ที่เน้นการผสมผสานความเป็นอีสานขนานแท้ เข้ากับแนวคิดและการแสดงแบบใหม่ การแสดงบนเวทีของคอนเสิร์ตโตเกียวจึงเป็นการหลอมรวมดนตรีหลายแนว ทั้งลูกทุ่ง สตริง อินดี้ วาไรตี้ ทีป๊อป อี ดี เอ็ม ไปจนถึงแนวผับเคลื่อนที่เพื่อพัฒนาศิลปะพื้นบ้านให้ทันสมัยและเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันต่อยอดไปสู่อนาคต เป้าหมายคือการขยายฐานวัฒนธรรมหมอลำอีสานให้กว้างขึ้นไปสู่ภูมิภาคต่างๆทั่วโลกโดยยังคงรักษาจิตวิญญาณดั้งเดิมไว้และทำให้ SoftPower ไทย ของเราเนี้ยค่ะไปไปได้ไกลกว่าเดิมเขาต้องการแรงจูงใจให้คนรุ่นใหม่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานความบันเทิงเชิงวัฒนธรรม รักษาผู้ชมกลุ่มเดิมและขยายฐานไปสู่กลุ่มใหม่ๆที่ไม่เคยฟังหมอลำ อ่าและการนำเสนอรูปแบบใหม่นี้ไม่ได้ทำให้เขาลืมผู้ชมกลุ่มเดิมที่เป็นรุ่นปู่ย่าตายายหรือรุ่นพ่อแม่นะคะแต่เป็นการปรับให้เข้ากับยุคสมัยโดยยังคงยึดเอาเอกลักษณ์ของหมอลำเดิมไว้และสร้างความต้องการใหม่ด้วยการปรับวิธีการเล่น การเล่าเรื่องการนำเสนอที่ทันสมัยเพื่อให้ผู้ชมกลุ่มใหม่มาอินและเก็ตในการฟังโอ้โห เขาเขียนบรรยายได้ เราเห็นภาพตามเออมันก็จริงมันใช่ใช่ไหมอ่าทุกคนมาถึงตรงนี้แล้ว ทุกคนคิดว่า คำที่เขาบอกประโยคแรกนะคะบรรทัดแรกสองบรรทัดแรกเขาบอกว่าคอนเสิร์ตโตเกียวหมอลำป๊อปร่วมสมัยฝันใหญ่สู่ระดับโลกกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จริงไหม อ่ะจริงนะมีมีครบทุกรสจริงๆนะคะเขาเรียกได้ว่าตามสถานที่ด้วยนะเวลาจะไปที่ไหนอะไรยังไงแล้วเขาก็เปลี่ยนสคริปต์กันบ่อยมากและเขาก็ยังมีภาพมาประกอบนะคะ นี่ภาพประกอบจากทางด้านเพจสปริงนิวนะคะก็บอกไว้ว่า ถ้าคนรุ่นใหม่ไม่สื่อสารไม่เอาเพลงหมอลำ ลูกทุ่งเพลงอีสานมาร้องมันก็จะค่อยๆหายไปนี่เป็นภาพนี้ และยังมีอีกนะคะบอกว่า ไปมาหมดแล้วทั่วประเทศเราอยากไปไกลกว่านี้อยากเอาเวทีขึ้นเครื่องไปตั้งต่างประเทศระดับโลกอันนี้ไงก็จะได้ไปต่างประเทศอีกแล้วนะคะกับทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วแล้วก็เด็กๆในค่าย อันนี้นะคะรูปนี้แล้วรูปต่อมาเป็น หมอลำทำให้เศรษฐกิจดีแม่ค้ามีที่ขายของ ไม่ต้องรองานประจำปีถ้าหมอลำหายไปเงินพันล้านก็หายไปเลย นะคะ ต่อมามีอีกภาพนะคะบอกว่าตอนนี้เริ่มเป็น SoftPower แล้ว แต่ยังสามารถเป็น SoftPower ได้มากกว่านี้อีกอ่า เขาก็ใส่รูปมาอย่างนี้ อ่าพร้อมกับข้อความ ซึ่งเรามองว่า ตรงนี้จริงเพราะใดๆแล้วเขาก็ยังคงรักษามาตรฐานหมอลำซิ่งยังก็คงมีมีลำซิ่งมีลำกรมีลำที่แบบเป็นหมอลำซิ่งอะค่ะ เป็นเขาเรียกว่ากรหมอลำซิ่งอ่ะลำกรหมอลำซิ่งยังมีแล้วมีแคนมีตลกด้วยมีตลกแต่ก็ยังเพิ่ม ลูกเล่นใหม่ๆเข้ามาตลอดเพื่อที่จะให้คนดู ผู้คนผู้คนกลุ่มใหม่ได้มาอิน ได้ get ในสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย นำพาคอนเสิร์ตโตเกียวไปโชว์แต่ละพื้นที่ตอนนี้ทั่วประเทศรู้จัก แต่ก็อยากไปโด่งดังไกลถึงต่างประเทศ คอยดูนะคะว่าโตเกียวมิวสิกเนี่ยจะไปได้ไกลถึงขนาดไหน ตอนแรกก็ไป ภายในประเทศก่อนเนาะมาหมดแล้ว แล้วก่อนหน้านี้ก็มีไปต่างประเทศมาแล้วนะคะ กับทางคุณก้องเนาะกับคุณเจนี่ แล้วรอบนี้ก็ไปอีก ไปอีกนะคะ แล้วก็นำศิลปินไปอีก ซึ่งเรามองว่าเออ ก็ดีเนาะไปแบบว่าถึงจะไม่เต็มวงก็จริง แต่ได้ไป ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศ แล้วก็ให้คนต่างประเทศเนี่ยได้เห็นว่าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเขามีการแสดงแบบไหน แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วนะคะ ได้นำศิลปะของไทยไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็ตาม อย่างเช่นของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกก็คือวัฒนธรรมอีสานนะคะ ไปเผยแพร่ที่ต่างประเทศ แค่นี้มันก็รู้สึกว้าวแล้ว แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งที่แบบดังมากๆตอนนี้ก็คือคุณใหม่พัชรี หมอลำร่วมสมัยใหม่พัชรีที่ได้มีงานคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศก็คือหลายวันมากนะ แล้วกลับมาแล้วนะตอนนี้เนาะ แล้วก็ได้ไปสร้างชื่อเสียงสร้างตำนานอยู่ที่ต่างประเทศให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ชม ให้ผู้คนต่างประเทศได้ชม แล้วก็ก่อนหน้านี้มีคุณบิวจิตรชริยา คุณบิวจิตรชริยาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่นำพาเพลงหมอลำไปไกลถึงต่างประเทศ และในเร็วๆนี้ก็จะมีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกรอบเนาะกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเนี่ย และก็จะมีคุณแอนคุณบอย อ่า ที่จะไปต่างประเทศอีกโอ้โห หมอลำเราเนี่ยคือแบบเป็นที่เขาเรียกว่าวัฒนธรรมอีสานที่ภาคภูมิใจของคนอีสานได้เลย เป็น SoftPower เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจจริงๆ อันนี้ไม่ค้านเลยนะคะ กับคำที่บอกว่าหมอลำป๊อปร่วมสมัย อ่า ฝันใหญ่สู่ระดับโลกกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อ่า ใครที่อยู่ต่างประเทศก็รอชมนะคะ คอนเสิร์ตจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้เลย หรือว่า เราที่อยู่ในไทยไปที่ไหนไปแสดงใกล้ที่ไหน เราบ้านอยู่ใกล้เนี่ยเราเข้าไปชมเลย รับรองสนุกไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดมินสาวสีเมืองเลยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ